อะค่ะ ตอนนี้เราฟังเรื่องเครียดกันละ เรามาเข้าวัดทำบุญกันบ้างดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะพาไปวัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ที่นั่นค่ะ เขามีประวัติของหลวงพ่อที่โด่งดังมากนั่นก็คือหลวงพ่อหายตามพี่เข้มไปรับชมกันเลยค่ะ
และแล้วผมก็เดินทางมาถึงวัดน่วมกานนท์วัดที่โด่งดังมากในจังหวัดสมุทรสาคร แล้วเดี๋ยววันนี้ผมนัดกับพระอาจารย์ไว้จะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของประวัติหลวงพ่อหายที่มีชื่อเสียงมากๆในจังหวัดสมุทรสาคร อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าประวัติเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูดีกว่าว่าวัยรุ่นเข้าวัดจะเป็นยังไง พระอาจารย์ทำไมหลวงพ่อหายถึงมีชื่อเสียงโด่งดังทำไมใครๆก็รู้จักหลวงพ่อหาย บอกว่ามาจังหวัดสมุทรสาครปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าต้องมาวัดน่วมกานนท์มานมัสการหลวงพ่อหายครับพระอาจารย์
มีสองคนผัวเมียก็เป็นลูกศิษย์กันนั่นแหละสนิทกันเป็นพี่ชายนักร้องดังนะอยู่ที่สุพรรณตอนนั้นเขากำลังจะสร้างบ้าน เขาก็เลยบอกว่าอาจารย์ เขาได้พระองค์นี้มาเขาฝากอาจารย์ไว้ก่อนพออยู่ได้สักเดือนหนึ่งแฟนเขาก็โทรมาว่าอาจารย์คือแฟนเขาอะป่วย เข้าห้อง ICU เตรียมจะผ่าตัดหมอบอกว่าเป็นลิ่มเลือดอุดตัน ก็นึกไปนึกมาถ้าถวายพระให้กับพระศาสนาเนี่ย มันก็น่าจะเป็นอานิสงส์ทางหนึ่งก็บอกกับเขาว่าบอกให้แฟนเนี่ยถวายพระองค์เนี่ยเป็นของพระศาสนาเพื่ออานิสงส์บุญนั้นจะได้เกิดขึ้นกับเรา
หุย
แฟนก็ไปกระซิบข้างหูยังมีสติอยู่
ครับ
ก็บอกว่าอาจารย์เขาบอกอย่างนี้อย่างนี้แฟนเขายักหน้าโอเค
หุยพระอาจารย์ผมขนลุกกัน
แล้วเสร็จเรียบร้อยเขาก็โทรมาบอกว่าพี่เขาโอเคแล้ว
ครับผม
บอกก็อนุโมทนาให้บุญกุศลนั้นนะช่วยหนุนนำให้ปลอดจากอะไรแล้วก็พูดเรื่อยไปอ่ะ
ครับผม
แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเช้าเขาออกจากโรงพยาบาลเขาขับรถจากสุพรรณแล้วก็มาถวายอีกทีเป็นทางการอาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะในฐานะที่ โยมเนี่ยหายจากป่วยไข้ขอตั้งชื่อพระองค์นี้ให้เป็นนิมิตหมาย
อ๋อ
ก
ตอนัแรกคือยังไม่มีชื่อใช่ไหมครับ
บโยม ยังไม่มีชื่อ
อ๋อ
ก็เลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อหายคนรู้จักมากขึ้นก็ตอนอาจารย์รักเลขานิเทศมาวัดก็เลยถามอาจารย์ ทำไมชื่อหลวงพ่อหายก็เลยเล่าให้เขาฟังนั่นแหละอาจารย์รักก็ลง YouTube ตั้งแต่นั้นแหละคนก็เข้ามา ฉะนั้นอันนี้มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งสำหรับญาติโยมที่ไม่มีทางเลือก หรือไม่มีที่พึ่ง ไม่สามารถที่จะพึ่งอะไรได้แล้วอย่างน้อยก็ให้มีกำลังใจ
เชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าสมมติเรานำน้ำมนต์เนี่ยกลับไปดื่มกลับไปชำระล้างร่างกายเนี่ยจะปลอดภัยจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครที่มาที่นี่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยแล้วกันนะครับ